ใช่ครับ
อ๋อเนี่ยค่ะ นี่ก็คือจะมีเศษสตางค์
ของในนี้เลยใช่ไหมฮะตอนนั้น
อันนี้อันนี้ก็คือใส่ใหม่ใส่ใหม่ไปแล้วแต่
ครับ อ๋อ
วันวันที่หายก็คือเศษตังค์ในนี้สี่สิบบาท
<laughs> ครับ อืมแล้วแล้ว
ค่ะ อันนี้คือใส่ไปใหม่แล้วนะคะ
อืมแต่วันนั้นก็คืออยู่ในนี้
อยู่ในนี้ค่ะสี่สิบบาท
สี่สี่สิบบาทนะ
เนี่ยค่ะนี่ก็คือรื้อหมด แล้วก็เปิดในเก๊ะลิ้นชัก เก๊ะค่ะ ในเก๊ะที่ที่หายอ่ะ ในเก๊ะเนี่ยจะมีเงินทอนไว้สำหรับ ตอนเช้าอะค่ะ แต่ว่า
เอาเลยเอาเลยครับเลย
ได้ค่ะได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตังเนี่ยออกหมดเลยแล้วก็เหลือไว้แค่เศษสตังค์เหรียญห้าสิบเหรียญยี่สิบห้าสตังค์ค่ะ
แต่วันนั้นก็ไม่มีในนี้
ไม่มีค่ะพี่ อันนี้คือคือ อย่างค่ะเขางัดงัดแล้วนี้ก็คือตบ ตบเข้าไปแล้ว ยังไม่ได้ทำ
งัดกับมือเลย
งัดกับมือค่ะ มีก็มีเดี๋ยวมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยค่ะ ตอนที่งัดเดี๋ยวถ้าพี่จะเอา เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยจะเอาเอาผ้ายางเนี่ยปิดตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เขาก็มาจากตรงนี้ แอบมาแล้วก็เดินมามารื้อในนี้ มารื้อเพราะว่ามีมารื้อสหัสเขาไม่ได้
โจรได้อะไรไปบ้างครับโจร
ได้ลูกตังเหรียญบาทไปสี่ตังทอนในกระปุกไปสี่สิบบาทค่ะ
ครับเป็นครั้งแรกหรือว่ากี่ครั้ง
ครั้งที่สองค่ะ ครั้งที่สองครั้งแรกเนี่ย หายไปประมาณสองพันกว่าบาทสองพันหกร้อยกว่าบาทค่ะ แต่ครั้งนั้นก็คือเราไม่มีหลักฐาน เพราะว่ากล้องวงจรปิดตัวเดิมที่ติดไว้ตรงนี้ค่ะ มันมันมันมาเสีย ไม่ไม่สามารถดูภาพได้ดูได้แค่วันต่อวัน แล้วก็ครั้งนี้หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นก็คือติดกล้องตัวใหม่ ก็คือเห็นภาพชัดทั้งตอนที่เข้ามาตอนที่แอบเข้ามาและตอนที่งัดประตูคือตรงเนี้ยค่ะพี่น็อตอะไรเนี่ยหลุดออกหมดเลยอะค่ะเอ่อไปติดต่อไว้แล้วค่ะแต่วันนั้นเจ้าหน้าที่อะบอกว่าคนเยอะไม่ต้องรอเดี๋ยวพี่ก็ว่าไปได้ตลอดเลยเดี๋ยวพี่ก็จัดการให้ก็คือไป
ไปลงบันทึกประจำวันไว้
ค่ะไปบอกไว้แล้วว่าเนี่ยตอนเนี้ยที่ร้านเกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่พี่ก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้คนเยอะอ่าเดี๋ยวน้องค่อยมาใหม่นะแต่พี่จะรับเรื่องไว้อะค่ะ
แล้วล่าสุดตำรวจมายังอ่ะ
เนี่ย ยังค่ะเพราะว่าหนูอะไอ้สองวันนี้หนูยังไม่ว่างได้ไปแต่ว่าเนี่ยวันนี้ว่าจะเข้าไปอีกครั้งค่ะ